เกิดมา ในชาตินี้ นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนา คือได้มาพบพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้นพระองค์รู้แจ้งแทงตลอด ทั้งทางแห่งความเสื่อมและทางแห่งความเจริญ ตลอดถึงทางพ้นทุกข์โดยเด็ดขาด ที่ท่านกล่าวว่าพระนิพพาน พระองค์เจ้าได้ทรง แสดงธรรมที่ พระองค์ทรงรู้แจ้ง แล้วนั้นให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ได้ จดจำเอาไปน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตาม